The Ghost of the ChangdeokgungPalace ผีในพระราชวังชางด็อกกุง หนึ่งในตำนานผีที่มีชื่อเสียงในเกาหลีใต้ และเกี่ยวข้องกับพระราชวัง ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเกาหลี พระราชวังชางด็อกกุงตั้งอยู่ในกรุงโซล และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในพระราชวังที่มีความสวยงาม และมีมนต์ขลังที่สุดในเกาหลี แต่มีตำนานผีเกี่ยวกับสถานที่นี้ที่หลายคนพูดถึง ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่หลอนของวิญญาณที่ไม่สามารถพักผ่อนอยู่ได้ ประวัติของพระราชวังชางด็อกกุง พระราชวังชางด็อกกุง ถูกสร้างขึ้นในปี 1405 ในสมัยราชวงศ์ชอน และเป็นที่ประทับของกษัตริย์หลายพระองค์ในช่วงสมัยโชชอน พระราชวังแห่งนี้มีความสำคัญทั้งในด้านการเมืองและวัฒนธรรมของเกาหลี และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก ในปี 1997 นอกจากความงดงามของสถาปัตยกรรมที่ประทับใจแล้ว พระราชวังชางด็อกกุงยังมีสวนหลังพระราชวังที่เรียกว่า SecretGarden ซึ่งเป็นที่ประทับของกษัตริย์ และราชินีในเวลาพักผ่อน สถานที่ที่สวยงามและเงียบสงบ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้และบ่อน้ำ แม้พระราชวังจะมีความสวยงามและสง่างาม แต่ในประวัติศาสตร์กลับมีการกล่าวถึงเหตุการณ์ ที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียและความเจ็บปวด ซึ่งทำให้สถานที่นี้มีความหลอน และเรื่องเล่าของผีที่ยังคงวงเวียนอยู่จนถึงปัจจุบัน หนึ่งในตำนานที่เชื่อมโยงกับพระราชวังชางด็อกกุง คือการตายของคิมโยจอง หญิงสาวที่เป็นมเหสีของกษัตริย์คิมโยจอง เรื่องราวเริ่มต้นในช่วง ราชวงศ์โชชอน เมื่อคิมโยจอง ถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในมเหสีของกษัตริย์เพื่อให้กำเนิดทายาท แต่โชคชะตากลับทำให้เธอต้องประสบกับชีวิตที่น่าสังเวช คิมโยจองมีความรักกับกษัตริย์ แต่โชคชะตาไม่เข้าข้างเธอ หลังจากที่เธอคลอดพระโอรสแล้ว ความรักของทั้งสองก็เริ่มสั่นคลอน มีการเล่าขานว่าเธอถูกขับไล่ออกจากตำแหน่งมเหสี เมื่อทายาทของกษัตริย์ไม่สามารถขึ้นครองราชย์ได้ คิมโยจองไม่เพียงแต่สูญเสียตำแหน่งของตัวเอง แต่เธอยังถูกกล่าวหาว่ามีความผิดทางการเมือง และถูกห้ามไม่ให้มีส่วนร่วมในราชสำนัก เรื่องราวของคิมโยจอง จบลงด้วยการเสียชีวิตอย่างน่าสลด ในห้องส่วนตัวของพระราชวังชางด็อกกุง ซึ่งมีการกล่าวกันว่าเธอฆ่าตัวตายจากความสิ้นหวัง และความเจ็บปวดจากการถูกทอดทิ้ง หลังจากการตายของเธอ วิญญาณของคิมโย จอง ก็เริ่มมีการเล่าขานว่าเธอยังคงวงเวียนอยู่ในพระราชวัง หลายปีหลังจากการตายของคิมโยจอง มีพนักงานและผู้ที่เข้าเยี่ยมชมพระราชวังชางด็อกกุง หลายคนรายงานว่า เห็นเงาของหญิงสาวในชุดราชมารเดินอยู่ในบริเวณของพระราชวัง โดยเฉพาะที่สวนลับ มีหลายคนที่ยืนยันว่าเห็นเธอยืนอยู่ในที่เงียบสงัด และดูเหมือนจะมองไปที่พระราชวัง ราวกับกำลังรอการกลับมาของกษัตริย์ที่เธอรัก บางครั้งยังมีคนที่ได้ยินเสียงเรียกขาน และเสียงสะอื้นดังจากสวนลับ ซึ่งทำให้รู้สึกถึงความเศร้าหมอง และความทุกข์ทรมานจากวิญญาณที่ไม่สามารถพักผ่อน เรื่องนี้ทำให้ผู้ที่เข้าไปเยี่ยมชมพระราชวังในช่วงเวลากลางคืน รู้สึกกลัวและไม่กล้าเข้าไปในพื้นที่บางจุด ผู้ที่เคยเดินผ่านบริเวณสวนลับมักจะรู้สึกถึงลมเย็น และการเคลื่อนไหวแปลกๆ ที่ทำให้รู้สึกเหมือนมีใครบางคนคอยตามมา อีกเรื่องที่มีการเล่าขานกัน เกี่ยวกับผีในพระราชวังชางด็อกกุงคือ เสียงแปลกๆที่ได้ยินในเวลากลางคืน บางคนที่ทำงานในพระราชวังในช่วงกลางคืน หรือคนที่เยี่ยมชมในช่วงค่ำคืนรายงานว่า ได้ยินเสียงดังคล้ายกับเสียงของการเดินของใครบางคน ในทางเดินที่เงียบสงบ บางคนบอกว่าเสียงที่ได้ยินนั้น เหมือนกับเสียงของการขยับชุดราชมารหรือเสียงร้องไห้เบาๆ เมื่อพวกเขาเข้าไปตรวจสอบ พวกเขาจะพบว่าไม่มีใครอยู่ในทางเดิน ทิ้งไว้แต่ความเงียบสงบและความเย็นที่แผ่ซ่านออกมา บางคนเชื่อว่าเสียงเหล่านี้คือเสียงของคิมโยจอง วิญญาณของเธอยังคงหลอนอยู่ในพระราชวัง และเธอยังคงเฝ้ารอการกลับมาของกษัตริย์ สถานการณ์ปัจจุบัน แม้ว่าปัจจุบัน พระราชวังชางด็อกกุงจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่มาเยี่ยมชม แต่สถานที่นี้ยังคงถูกเชื่อว่า เป็นที่ที่วิญญาณของคิมโยจองวนเวียนอยู่ นักท่องเที่ยวบางคนที่เดินผ่านพื้นที่ต่างๆของพระราชวัง โดยเฉพาะบริเวณสวนลับ มักจะบอกว่ามีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้น และบางคนรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมองอยู่จากระยะไกล แม้ว่าจะไม่มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ แต่ตำนานผีในพระราชวังชางด็อกกุง ยังคงเป็นหนึ่งในเรื่องเล่า ที่มีผู้คนพูดถึงกันในเกาหลีใต้ วิญญาณของคิมโยจอง ที่ยังคงวงเวียนอยู่ในพระราชวังชางด็อกกุง เป็นการเตือนให้รู้ว่าแม้เวลาจะผ่านไป ความเจ็บปวดและความทรมานของบางคนอาจยังคงไม่สิ้นสุด